ได้บ่ได้หลายบ่
ตาโชค
ฮะ เอาหากนมาดิ เออได้น้อยนึงเนาะ สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาหาอ่ายายเฮือมเนาะพี่น้องที่ว่าเขาเอาข้าวเออบ่แม่นข้าวเนาะที่ว่าเขาเอาเงินให้ตอนที่เพิ่นนั่นเก็บผักไปเปลี่ยนข้าว อ่าหมดมื้อได้ข้าว กิโลหนึงประมาณกิโลหนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาเอาเงินให้แสนกีบแล้วเพิ่นให้อะนะมื้อนี้เขานำฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาเห็นเฮือนเพิ่นเป็นเที่ยวเพิ่นเนาะเฮือนเพิ่นอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่อยู่เฮือน เพิ่นว่าอ่าถามชาวบ้านแล้วเขาเจ้าว่า อ่าเรามาเพิ่นนั่นมาเก็บผักเก็บหยังอยู่ตามท้องนาเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวลีก็นำมา อ่าอยู่ตามท้องนาเนี่ยบ่ฮู้ว่าจะเห็นหรือบ่เนาะก็ลองไปซอกนำกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวนี้เราก็ได้เห็นคนอยู่แค่นั้น อ่าสองสามคนเนาะ เราจะลองไปถามเบิ่งว่าจะเห็นหรือบ่เนาะ อยู่ตามท้องนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามานำหาเลยเนาะเพราะว่าบ้านอ่าบ้านเพิ่นกับบ้านเฮามันมันอยู่ไกลกันเนาะเฮาได้เอาข้าวสารมาแล้วนะเฮาก็บ่อยากต่างกลับคืน เฮาก็เลยมาซอกหา อ่าแม่เฒ่าอยู่อยู่นาเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าจะแม่นหรือบ่ โอ้คนเลี้ยงงัวที่ สบายดีไหมเฒ่า สบายเลย มาเฒ่าเฮือมมาเนี่ย มาเฒ่าเฮือม ปนเฮืองอะมาเฒ่าเฮือมน่ะ มาเฒ่าเฮือมกลางยาตอนนี้นี่
ต่างอึ้ง
เออ บ่อยู่เนี่ย
อยู่พุ่นอยู่พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผักอยู่นั่นเก็บผักอยู่นั่น
ฮะ ใช่
เดี๋ยวเก็บผักอยู่นั่นเดี๋ยว
เมื่อ มาเฒ่าเฮือมือ
จิมโรยิบขึ้น ยิง
จิมขึ้น
ผู้หญิงผู้หญิงไอ้เพื่อนเราแต่งอยู่บนนั้น เพื่อนเราแต่งอยู่อันบน
เมื่อมาเฒ่า มาเฒ่าเฮือม มาเฒ่าเฮือม ปนนึง แน่โอ้เสี่ยวหูไปเขาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง โอ้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้เด็กก็มูล อีดังพระอ่ะ
<laughs> นะ สบายดีสบายดี เออแม่นะมาเฒ่าเนาะมาเฒ่ามาซอกหยังอีกมื้อนี้น่ะ มาซอกหยัง
แล้วพักเดี๋ยวเจ๊
ซอกเก็บผักไปขายแล้ว
เออเออ
เออนี่ อยู่ทางนาเนาะ ได้บ่ผักมื้อนี้ ได้บ่ได้หลายบ่
ตาโชค
ฮะ เอาหากนมาดิ เออได้น้อยนึงเนาะ มาเฒ่ามื้อนี้ก็มีข้าวกินบ่
โม่
บ่มี
เออ
เราสิเอาผักนี่ไปเปลี่ยน
อืม
มื้อนี้มันมืดอะไรมันสิแรงอะไร
ต้นแดง
ข้าวกินบ่มีเลย
บ่มีหยังข้าวกิน
ลูกชายอยู่เฮือนบ่
ลูก เฮียนตารถ
เออไปเข้าโรงเรียนลูกแม่เฒ่ามันอายุสิบปีเนาะ
แปดปี
เออแปดปีเนาะ เออแม่เฒ่าเฮามาเฮือนก่อนมั้ย มาเฮือนก่อนเนาะ <laughs> เนาะเพราะว่าอยู่ท้องนาเนาะพี่น้อง
ไทยอะเมพุทธวันอาทิตย์เดกุม
โอ้เนี่ยคนเฒ่ามายังแม่เฒ่า ยอมมือ ยอมมือ มาเฒ่ายอมมือ
ไปมึงงัว
มึงงัว
นาคเลี้ยงงัว
อ๋อมาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ
หาเลี้ยงวัวไอ้พระ ไอ้ไปพัก
ก็โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ได้เดินทางอ่ามาฮอดบอลที่ว่าจะขึ้นเมื่อเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ นะเฮามากับบ้าวอ้วนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือรถนี่เป็นรถบ้าวอ้วนนะพี่น้องเนาะเพิ่นทุ่มเทขนาดเนาะเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญนำเฮาเนาะเฮาก็มาช่วยกันพี่น้องจะยกเข่าพุ่นเงินอยู่พุ่นขึ้นดอยมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขากระสอบหนึ่งเขาจะมามอบให้กับอ่า แม่เฒ่าเนาะ ซื้อเพื่อนนั่นแม่เฒ่าเฮือมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเขาไปถามเบิ่งเพราะเคสนี้เป็นเคสล่าสุด ก่อนที่บาวเลียนจะติดโควิดเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเขาจะไปถามเบิ่งว่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังบ่นะถ้าบ่เป็นหยังเขาก็ดีใจเนาะเพราะว่าเขาไปกักตัวอยู่นะเขาก็คิดน้อยใจอยู่ย่านเพิ่นติดน้ำเฮาน่ะ โอเคพี่น้องไปเลย ขึ้นดอยเบิ่งสั้นพี่น้อง
เด้อเด้อ กระดาษที่สุด
โอ้ย
โอ้
อ๋อ ไปเลยโอ้ย ขึ้นไปนะพี่น้อง โอ้นี่ก็เป็นนี่ก็คือเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกะเฮือนก็ ถือว่า ใช้ได้อยู่ สมบูรณ์พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ดอย เอายางมาจนหอบเลยพี่น้อง มาเฒ่า มาขอใส่ไม้เลย นั่งลงมาเฒ่านั่งนี่
นั่ง
นั่งพี่ก็ได้มันแจ้ง อืม อยู่ดอยเนาะแม่เฒ่าเนาะสบายดีมันนะแม่เฒ่า
สบายดี
อ่า เนาะก็คือ เฮาไปนำเอาอยู่ทงนาเพิ่นกำลังไปเก็บผัก
อืม
เพิ่นว่าบ่มีข้าวกินมื้อแลงลูกยังไปโรงเรียนเนาะ
อืม อืม ลูกไปโรงเรียน
อืมยังบ่มาเทื่อเนาะ
อืม
แปดปีพี่น้องโอ้เฮือนเพิ่นอยู่ดอยเนาะ
มา
ไฟฟ้ามีหรือบ่
พระพระมามี
ไฟฟ้ายังบ่มีเนาะ
อืมพระ
โอ้เฮือนนี่ดีเนาะ ไม่เป็น
เพื่อนพ่อสวย นี่พ่อตาย
แม่นผัวต่างบ่เฮือนนี่นะ
พ่อ
พ่อพ่อของแม่เฒ่าเนาะ
อืม อืม
อ่า
พ่อตายแล้ว
เจ้าพ่อก็ตายแล้ว
อืม
แม่ยังบ่
แม่ไม่มีพระ
เออ
แม่ตาย
เนาะ เดี๋ยวนี้อยู่นำกันนี่สองคนเนาะสองแม่ลูกเนาะ
เออ
อันแม่เฒ่า มือมือมือที่ลูกเห็นแม่เฒ่าเก็บผักมาขายเปลี่ยนเอานะ ข้าวเนาะแล้วลูกเอาเงินให้แม่เฒ่าแสนกีบเนาะ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ไปลูกติดโควิด <laughs> หาก็ดีแล้วก็ออกมาแม่เฒ่าบ่เป็นหยังติ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะ
เป็น
บ่เป็นเออก็ดีใจแล้วลูกลูกก็กังวลใจอยู่ลูกย้านแม่เฒ่าติดน้ำลูกนะ
อืม
มื้อนั้นลูกเอาเงินให้เนาะ
อืม
นะ <laughs> ลูกก็คิดน้อยใจอยู่ก็เลยมามื้อนี้ก็มาถามเบิ่ง
เออ อืม
ก็บ่เป็นหยังก็ดีใจแล้ว
อืม
นะแม่เฒ่าเนาะ
ลูก เนกัน
อ๋อเพิ่นบ่ฮู้ภาษาเฮาปานใด
เออ คืออ้วนอตีก็มูลูกคุณ
อืม
อ้วนอตีก็มูมีแซ่ดไก่เวทกู้คืออ้วนอตี
อ่า
เวทอดปื้อกันนี่สั่งเออคือ
เจ้า
นี่รวยอวยยอเก็บผักละยอด เต็กนี่
อืม
นายยอดมือเก็บยอดเต็กยอดแหลกอดก้อนปื้อ แน่ดัง ตักตี้เขแน่
อืม
เปื้อนนี่นะก็คัดรุ่น ละเปื้อน
เพิ่นว่าเพิ่นเก็บผักไปขายซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะเก็บผักไปขายเพื่อซื้อข้าวมาเลี้ยงลูกคั่นล่ะ เนาะการนี้เป็นเฮือนที่ว่าพ่อของเพิ่นนั่นสร้างให้ว่าซั่นซะ แล้วเดี๋ยวนี้พ่อก็เสีย อันเพิ่นก็เดี๋ยวนี้อยู่กับลูกสองคน เนาะแม่เฒ่าเนาะ
ลูกคนหนึ่ง
ข้าวมีบ่ข้าวสารเฮามื้อนี้น่ะ
ก็ซ่านมันมี
บ่มีแล้วมื้อแลงเฮาสิกินทางใด
โยมาโยเปรียงเปรียง กู้โยเปรียงเปื้อนปื้อโอ้ยไก่โยเต็บ
เออ
เล็กตาสู้รถไก่อ้วนกี่
เจ้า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 เพิ่นว่าเพิ่นมื้อแลงนี่เพิ่นบ่มีข้าวกินเพิ่นจะไปกู้เอาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะไปกู้ไปยืมยืมมาแล้วก็มื้อหน้าหาได้ก็ไปแทนเนาะ
อืม
อ่าแบบนั้น เออ อาชีพเฮานี่
ลูก
เฮ็ดหยังก็ไม่ต้องเฮ็ดไร่
สวย แม่เท่าแน่โย เรือไพ่นี่สวย
อยากได้ไฟเนาะ
อืม
อยู่มืดเนาะ อยู่ติดป่าอีกเนาะ
มืด อืม
อ่า ก็ลูกก็บ่ได้เป็นคนห่างคนมีแม่เฒ่า
เออ
ลูกนี่เป็นสะพานบุญให้เขา
อืม
ลูกก็บ่มีเงินดอกสะพานบุญก็คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมา
เออ อืม
ลูกก็จะเอามาช่วยเนาะ
อืม
เรื่องนี้แม่เฒ่าเพิ่นอยากได้ไฟเข้าเฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็อยากบอกให้แม่เฒ่าฮู้ว่าลูกก็เป็นคนธรรมดาสามัญ
อืม อืม
มีแต่ว่าเพิ่นส่งมาลูกก็มาให้แบบนั้น
อืม
เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ
อ่าเข้าใจนะแม่เฒ่าเนาะ
เออ
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
อัน อาชีพเฮานี่เฮ็ดไร่นะแม่เฒ่าเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าวหมดเนาะ
หมด
อกไก่นี่ฟักอยู่เทิงเฮือนเนาะ
อืมตึกตึกนาย ตึกในหนึ่ง
<laughs> จ้ะโอ้ข้าวเพิ่นหมดเลยพี่น้อง
ยัง มี
เบิ่ง เบิ่งสภาพเฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็เป็นเฮือนที่ว่าพ่อเพิ่นสร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนั้นน้ำกินบ่แม่เฒ่าอันอยู่ตู้ขนาด น้ำกินเนาะอมอมอมเอือบ เมื่อ
เมื่อ
เอออันนั้นเฮาถามเบิ่งสิ อันนี้นอนนำกันนะแม่เฒ่า
ไตร่มมา
อันนี้เป็นห้องนอนเฮาเนาะ
อืม
เบิ่งลูกเบิ่งได้บ่
โอ้เมืองยังมีมือ
โอ้มันจะมันจะมื่นนอนนำกันที่แม่ลูกเนาะ
นี่มึงยังตาบ
อ่าเพราะว่าลูกก็ยังน้อยเนาะ
อืม
นอนนำกันสองคน อ่า
พาเมื่อ
เฮือนเพิ่นอยู่ติดป่าพี่น้อง บ่อนแต่งอยู่ครัวกิน
อม
<laughs> อันนี้มันน้ำเนาะ
เออ
เจ้าเจ้า
กินรอก็รวย
อ๋อมีฟืนมีหยังเนาะ
อามือ
เฮ็ดหยังกินโอ้หอย
เออเออ
อ๋อเจ้าเจ้า นะ มาพี่ก่อนเนาะ ก็คือแนวนี้แม่เฒ่าก็คืออันลูกมามันเนี่ยลูกเอาข้าวสารมาให้หนึ่งกระสอบ
อืม
เนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้ ลูก ไปซื้อให้ช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากหั่นละ เนาะแล้วก็เลยลูกก็เลยซื้อมา
อืม อืม
ซื้อมากระสอบหนึ่งให้แม่เฒ่า อ่าก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นอยู่ทางประเทศไทย
อืม
เพิ่นว่าบ่ให้ประสงค์ออกนามเนาะ ก็คือเป็นคริสเตียนทางไทยเนาะสำหรับเงินพวกนี้ ก็เฮาก็มามอบให้ทางแม่เฒ่าไว้กินไว้สู่ลูกกินเนาะ ช่วงนี้นี่หาเงินยากเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เพราะว่าบ่มีปลูกนามันหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
ข้าวนามันหยังแล้วหมดแล้วเนาะ ซอกเงินกันว่าแม่เฒ่าขายผักนอกมื้อหนึงได้จักพันก็
หนึ่งดี สี่ห้าพันสิบพันไม่เติก
เก็บผักได้แล้วก็ย่างไปขายในเมืองพุ่นเนาะ
อืม ย่างโยดี
อืม ได้เงินแล้วก็มาซื้อข้าว
อืม
มื้อหนึงก็ได้มื้อนั้นเราเห็นได้ข้าวบ่ฮอดกิโลเนาะ
เออมันสกีพอดรู้มือวันแย่เริ่มนะ
<laughs> มาถามเอามือลงให้อันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นได้ ติเอาลงอย่างนี้
ติจุร
เออจูน
ติจู
เออจูนลงอย่างนี้ให้มาอาณาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็น
เออ เฮาแม่นเอื้อยอันนี้เฮาก็
คือกันเนาะ
คือกันเออฮัก อันตอนพ่อตายหั่นเฮา ลมเป็นลมมาฮัก มือคือกันอัน
อืม คนนี้ก็คือเป็นเอื้อยของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮือนเฮือนเอื้อยอยู่ไสก่อน
อยู่อัน อ้าวนั่นนะเออ
มาเบิ่งคืออันลาวอันแก่กว่าเนาะ
อืม
<laughs> แท้เบิ่ง อืมคนนี้คือสิเฮ็ดเวียกหลาย <laughs> มันคือแก่กว่าแก่กว่าเด้นี่เป็นเอื้อยคือหนุ่มกว่า กาแม่เฒ่าอันขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแน่นี่ขอมกขอบใจอยู่หั่นแหละ
เราเอาขอบใจสนาปะปะ
ขอบใจแน่
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า
ใจแน่ แน่ลูก
เจ้าเจ้า
ใจอะพี่อืม
ใจแน่
ขอบใจหลายๆที่ส่งข้าวส่งน้ำมา
ใจหลายๆ
อืม
ให้กินเจ้าขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยก็เว้าไป
อืม
มันป่านแล้ว
<laughs> แม่เฒ่าแล้วเว้าน่ะ
อยู่ดีมีแฮง มีลำมีรวย
เราโม
<laughs> เว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะ
อืม
อืมก็เนาะ ก็นั่นนั่นแหละเฮาเอามามาให้มันนี่ถึงว่ามันบ่หลวงบ่หลายแต่ว่าเขาก็เพิ่นก็ให้มาด้วยความจริงใจ ให้มาด้วยความเมตตาเนาะเพิ่นอยากช่วยเหลือเฮาเห็นเฮาทุกข์ยาก ทุกข์ยากอีหลีบ่แม่เฒ่า
อืม
ทุกข์เนาะ
อืมทุก
มื้อหนึงได้ข้าวบ่ฮอด
ความมัน
ป่านเรา
กิโล เนาะ
ความมันกินยามายาพินมันละเลี้ยงอยู่ บัดใดก็อยู่บัดใดก็นอน
บ่มีความรับผิดชอบเนาะ
อืม
ก็โอ้เฮาก็เนาะ ที่ว่าแต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามีเฮือนซำนี้อยู่เนาะก็ดีแล้ว
อืม อีพ่อตายมือ ในปีปลายนี่อีพ่อให้ลูก น้องอันนี้เอางัวตัวหนึ่งเกิดลูกสองสามตัว ขายกินยังแต่แม่เดียว
เออ
เปลี่ยนเอาเฮือนอันนี้นำ
เออ
ทับพินนี่
พอเอางัวให้เนาะ
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนเอาเฮือนนี่
อืม
อ่าแสดงว่าเฮือนนี่นี่เป็นของคนอื่นก่อนเนาะ แม่นบ่
อืมแม่นเอาของ
เราเอางัวเปลี่ยนเอาเนาะ
อืม
ก็มีเฮือนอยู่เนาะ
อืม
เออเป็นลักษณะนั้นเนาะ
โอ้ นี่ เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้เขาจะไปอยู่ตัดเพิ่งเขาบ่ให้ไปมีแต่
เจ้าเจ้า
ตัวนี้กับเฮาสองคน
อ๋อมีแต่สองคนที่นี่น่ะ
อือ
อ๋อ
อ้ายเอื้อยบ่มีมีแต่เฮาสอง
เจ้าก็มีผัวบ่
ม
เอี อดีดีอะซั่นน่ะที่ว่ามีผู้เบิ่งแยงได้แล้ว
ลูกเฮาก็มีสามคนคนหนึ่งอยู่
อัน เพิ่นว่าสิไปอยู่ต้นผึ้ง
ชาย อืม
ไปจ้างเนาะแต่ว่าเจ้าบ่ให้ไปเนาะ
เออเฮาบ่ให้ไปให้ ว่าจะไปอั่น
<laughs> มันไกลเลยพุ่นเนาะ
อืม ตายยามใดก็บ่ฮู้กันอยู่จังเออ
อัน สะดูลูกก็ ลูกแปดปีได้เนาะ
ลูกแปดปี
ถ้าลูกใหญ่ให้ลูกไปเอาลูกกับผู้ชายมันถ้าใหญ่แล้วก็ออกงานได้ก็ให้ไปฉะนั้นเอาไปซอกเวียกเฮ็ดมันไงอดทนนี่จักหน่อยถ้าลูกใหญ่ก็ค่อยสบายไปแหละเนาะอดทนเด้อสู้ๆเด้อ
แปด อืม
<laughs> เป็นอะไรถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลืออีกเขาก็จะมาให้อีกเนาะแม่เฒ่าเนาะก็เพิ่นนั่นอยากได้ไฟเข้าเฮือนเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮือนเพิ่นนั่นอยู่ติดป่าเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งแบบอันรอบๆเฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออืมๆจ้าๆอ่ะโชคดีซะเนาะเฮาจะพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าอ่าเฮือนเพิ่นนั่นอยู่ติดป่าแท้ๆเด้พี่น้องเฮามาตะกี้เฮาโขนเข้าขึ้นมาดอยเลย <laughs> นี่บ่อนเฮาโขนเข้าขึ้นมาพี่น้องดอยสั้นๆลงไปพุ่นไฟนี่บ่ต้องว่าฮอดแล้วพี่น้องอ่าเฮือนนี่เป็นเฮือนที่ว่าเพิ่นหั่นเอางัวที่พ่อให้หั่นเปลี่ยนเอานำเขาเจ้าเนาะเฮือนนี่เนาะสำหรับเฮือนหลังนี้เพิ่นก็ได้เฮือนนี่อยู่งัวตัวหนึงเนาะเอางัวตัวหนึงเปลี่ยนเนี่ยพี่น้องใจเบิ่งหลังเฮือนเพิ่นนี่เป็นป่าหมดแหละอืมนี่เป็นป่าหมดแหละนู่นเนาะนี่นี่เป็นป่าเฮือนเฮือนจะอยู่อยู่แบบติดป่านะพี่น้องนี่แล้วหมู่บ้านแท้ๆอันอยู่พุทธหมู่บ้านแท้ๆนะมีแต่หลังหนึ่งอยู่นี่แสดงว่าเบิ่งนี้มีสองหลังพี่น้องเงินเขาเจ้าจะอยู่พุ่นสลายเรามีน้ำห้วยน้ำห้วยอันขันมาอีกเนาะพี่น้องเนาะก็ตามที่เขาสอบถามก็คือเพื่อนนั้นมีเอื้อยหนึ่งคนเดี๋ยวนี้มีเอื้อยน้องนำกันสองคนเนาะพี่น้องเนาะก็เอื้อยเพื่อนนั้นมีผัวแต่เพื่อนนั้นบ่มีผัวกินยาแล้วก็ละลางเล่งกับป้ากันเนาะก็คืออ่าเขาสัมภาษณ์ตะกี้น่ะก็แต่ละมือก็อาชีพเนาะมันบ่มีเวียกเฮ็ดนะพี่น้องอยู่นี่นะอาชีพก็คือไปเก็บผักเนาะเก็บผักแล้วก็ไปเปียนกับเขามือนึงก็ได้ประมาณกิโลนึงมาสู่ลูกซ้ำนั่นนะพี่น้องพอเขตเฮานี่มันหาเงินยากแท้ๆเลยยอมรับเลยเนาะก็เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะก็คือจากคริสเตียนอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากเงินมาไว้นำบ่าวลีไว้ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่าส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันคือเก่านะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ